Anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะยังไงคะ
ก็ hap ก็มันเป็นวัน hap anniversary ก็ลง happy anniversary กันนั่นเองครับ
ปีนี้เป็นยังไงคะในรูปแรกของเรา
เป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ happy anniversary อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ปีนี้ก็ลง happy anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่เหมือนเป็นการ
อ๋อมันรูปแรก
ถ่ายคู่กันครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือรูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ ผม ชอบเขาครับหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าครั้งแรกที่เจอแล้วก็แบบก็ทักไป
แบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะรูปนั้น
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นไปทำงานแล้วก็คือโฟมเขาก็อยู่ในกองอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกัน
เก็บไว้นานไหมตอนรูปเนี้ยเพื่อจะเอามาลง5 ปีอะไรเงี้ย
นานครับ
เออเราต้องเป็นรูปที่แบบไปขอคนอื่นมาด้วยไหมเพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน moment หน้าเซตตอนนั้น
เป็น พี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็นพี่ DOP เขาแบบเขาถ่ายเบื้องหลังปกติอะไรเงี้ยแต่ก็ถ่ายไว้ให้
มีส่งให้เขาพลูก่อนโพสไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอนนี้จะลงรูปนี้นะ
ก็ จริงๆก็เหมือนแซวเล่นๆเปิดดูเออลงรูปนี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์โฟมเหมือนกันป่ะเจมส์ที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยลงรูปเนี้ยแบบรูปแรกอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เขาก็ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอก็อาจจะเซอร์ไพรส์มั้งครับ แต่ว่าก็คือเขาก็ดูแบบปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมครับ
ไม่คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับ <laughs> แยกแบบแยกย้าย
เพราะว่า
ทำไมเออทำไม
มันเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออจริงๆเป็นวันก่อนหน้านั้นวันนั้นครับแต่ว่าตอนนั้นผมกำลังแบบไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่เลย
อ๋อ
ทำไมปีนี้เราถึงเงียบไม่มีอะไรให้เหรอคะเจมส์มัน
แต่เขาก็โอเค happy
เออเคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเออมันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เลยแบบ
ปีนี้ก็เลยเอาคืน
เออ
ตามใจด้วยกันไม่
ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลยอยากได้ก็บอกแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
ซื้อเลย เออ เออ
พี่เจมส์ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนแบบว่าสื่อจับตามองเขาเขินไหมคะตอนนี้คือหายเขินยังหรือว่ายังทำตัว
ครับผม ก็ อ๋อคืออย่างวันนั้นนะคือเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเออก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเกรงมากดูเกรงมากแล้วก็บอกว่ายิ้มเกรงมากอะไรเงี้ยครับที่เขาเจอนะครับ
เจมส์ขอย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าโฟมบอกว่ารอให้แบบโฟมขอของเองเลยอะแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ
อืม
ยังไม่มียังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างงี้ให้กับเขาไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ
อืม
ใช่
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้พี่เจมส์กับพี่พงษ์ไปทำอะไรกัน ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้
คือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
แล้วพอเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เออ
เขาก็บอกว่าก็ มีคนทักเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออลงรูปนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืมรวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือน
ค่ะ
แซว
พร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซวครับแห่มาแซวแต่ว่าพี่แอนไม่มีพี่แอนไม่มีครับ
แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมากครับ แต่จริงๆตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
เออ
อ่า
เออ
อ่า
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ผมก็จะไปขอคุณเอแทน
อ่
อ่า
เออ
าขอฟังนั้นแทน
ผมก็เตรียมแผนละ
เออ
สมมุติถ้าเกิดว่าเออแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ยแบบว่าจะไปขอพี่เอแทน
คือยังไงเราก็ต้องได้เงิน
ยังไงก็ต้องได้
ได้เงินนี้เออ
จากเขาให้ได้หรือไม่ไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอนเลย
ผม ใช่คือทางไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออ
เออ
ทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
เออ
<laughs> ครับผม ก็ มันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่าแบบ
อ๋อ
มันก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อาจจะส่งโฟมเป็นไงเพราะว่าโฟมก็เป็นแบบลูกรักพี่แอนไปเออ
<laughs> นะ เขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่า เขามีลูกรักทุกคนนะครับที่ยกเว้นผมอะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือโฟมเป็นลูกรักมากกว่า
เศร้าจัง เออ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ
อืม
ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาก็คือผมก็คือแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
อื
น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟมเป็นยังไง
ม
ถ้าคือเท่าที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็เขาก็คุยปกติกันอะไรเงี้ย
เออ
พี่พูดนี่น้อยใจไหมคะเจมส์
ครับ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ไหม
อ่า
หยอกหยอกครับไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
แล้วเราโอเคไหมกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
เออ ไปวงไปวิ่งนี้
เราเป็นคนแรกเลยนะไปเลยก็
คือ ถ้าเอาถ้าคือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอดนะครับแบบไปออกกำลังกายไปอะไรเงี้ยก็คือเขาพยายามลากคนอื่นแล้วแล้วคนอื่นไม่
เออ
ไปกับเขาแล้วไงใช่แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็
อ่า
ครับแล้วหลายคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่าเรา
โอ้ก็ ครับ
น่าจะเป็นคู่เจมส์
น่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอะครับ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับ5 ปีแล้วเนาะเดินทางมากับความรักครั้งนี้
จริงๆมีคุยมีคุย มีคุย มีก็มีคุยกันมา
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกัน
คุยกับใครคุยกับใครเออคุยกับ
<laughs> หมายถึงว่าคุย
อ๋
อ๋
กันเอง ว่า
อ
อ
แบบเออมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออ
ใช่
เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงหมายว่าแบบความคิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะไร
แต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
อ๋อยังครับยัง
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ